วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์จากที่แบบเดทกับคนญี่ปุ่นมานานมากนะคะ แล้วก็รู้อย่างหนึ่งว่าคนเกียวโตเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาไม่พูดตรงเขาจะพูดอ้อมๆ แต่เราจะรู้ได้ว่าแบบเขาพูดอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้หมายความอย่างที่คิดเราแบบไปข้างนอก สมมติเรามี baby ใช่ไหมคะเราก็พา baby ไป baby ก็ร้องบางทีมันก็เป็นเรื่องปกติของเด็กเนาะคนไหนที่เขาไม่พอใจเนี่ยเขาก็จะเดินมาคุยกับเราเองว่าแบบอุ้ยลูกคุณนี่ดูร่าเริงจังเลยนะคะ
へえ、元気なお子さんですね。
ไม่ได้หมายความว่าเขาชมลูกเรานะคะ หมายความว่าลูกคุณแบบเสียงดังไปแล้วนะ แบบไปจัดการอะไรแบบเนี้ย แล้วสมมุติถ้าแบบทำงานในเกียวโตเนาะ สมมติเราส่งงานปุ๊บหัวหน้าบอกว่าอุ้ยทำงานได้ละเอียดมากเลยค่ะ
めちゃめちゃ丁寧なお仕事ですね。
ตอนแรกเราอาจจะดีใจ แต่ความจริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเราทำงานละเอียด มันอาจจะมีความในที่บอกว่าแบบทำเยอะเกินไปเปล่ากูสั่งแค่นี้แบบใส่อะไรไปเยอะแยะอะไรแบบเนี้ยและอันนี้คือเจอบ่อยมาก สมมติเดินไปปุ๊บเขาชมว่าแบบชุดสวยจังเลยอ่ะ
おー、綺麗な洋服ですね。
เขาจะบอกเป็นความในว่าแบบดูเวอร์เนาะเวอร์อะไรแบบเนี้ยนึกออกว่าฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบเขาชมอะไรเราอาจจะกลับมาคิดชมจริงหรือเปล่าวะอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ประสบการณ์ตรงค่ะ